ยสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำกับดักเตาเผา อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือเตาเผาหนึ่ง redstone เท่าไหร่ไม่รู้อะแล้วก็ torch สอง ที เอ็น ที หกบล็อก เอ้ยหก หกก้อน แล้วก็น้ำ น้ำ น้ำนี่คือต้องเสกนะ ถ้าไม่เสกก็ ถ้าไม่เสกก็ได้นะ ต้องทำอย่างนี้ แต่ผมขออนุญาตใช้น้ำเสกเพราะว่าผมทำบั๊กไม่ได้ แต่ของคุณผมว่าทำได้แต่ของผมทำบั๊กไม่ได้ ผมก็เลยต้องจำเป็นใช้น้ำนี่ โอเค ขั้นแรกก็วางนี้เตาเผา ขุดลงไปสองบล็อกนะ แล้วก็ใต้เตาเผา ทำนี้ตึ๊บ ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาทีแหละ น้ำมันก็จะทำการบั๊ก แต่ของผมมันบั๊กไม่ได้ไม่รู้เป็นไร ก็เนี่ยพอบั๊กเสร็จมันจะอยู่อย่างนี้เลย มันจะอยู่อย่างนี้เลย แล้วก็ขุดลงไปสามบล็อก สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง นี่นะ อันนี้คือสอง อันนี้สาม สาม สอง นี่วาง redstone แล้วก็ โอ้ย redstone torch redstone redstone torch อีกอันหนึ่ง ขุดลงไปสอง สอง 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 ปึ๊บ ขุดลงไปสอง สอง สอง นี่ครับ ทำอย่างนี้เลย นี่สอง สาม สาม สอง สอง มาถึงหลัง ก็วาง ที เอ็น ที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  วาง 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 วางต่อมาให้หมด ต่อมาให้หมด อย่าทุบอันนี้ออกนะ แล้วก็อันนี้ทิ้งไว้ แล้วก็กลบเกลื่อนโอเค อ้าว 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 โอเค ก็ทำยังไงแล้วอ่ะ เออ เออ โอเค เราจะมาทดลอง เราไม่ทำแล้วล่ะ เพราะเราสอนไปแล้ว ปึ๊บ ถ่านหิน หนึ่ง ถ่านหิน จะเผาอะไรก็ได้อะ มันเป็นกับดัก ปึ๊บ พอมันอยู่อย่างนี้ ผมก็จะได้ยินเสียง ที เอ็น ที แล้วก็ทำการตุ้ม ตุ้ม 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 เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปหน้าผมก็จะสอนอย่างอื่นอีกนะครับ แต่วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว